ปี สองพันยี่สิบสาม Influencer Marketing ยัง work อยู่จริงหรือเปล่า สาม ข้อดีของการทำ Influencer Marketing ค่ะ ข้อแรกเลยนะคะก็คือ Influencer Marketing เนี่ยสามารถสร้างความไว้ใจแล้วก็ความน่าเชื่อถือได้มากกว่าการโฆษณาแบบดั้งเดิมนะคะ เพราะว่าเขามีฐานแฟนคลับหรือว่า follower ที่รักเขาแล้วก็เชื่อถือเขาอยู่แล้ว ช่วยให้สิ่งที่เขาโปรโมทนะคะ ดูจริงใจและน่าเชื่อถือมากขึ้น เมื่อเทียบกับโฆษณาแบบดั้งเดิมค่ะ ข้อ สอง นะคะก็คือการช่วยเจาะตลาดได้อย่างตรงจุดมากขึ้นนะคะ การที่เราเลือกอินฟลูเอนเซอร์ได้เหมาะกับแบรนด์ของเราเนี่ยจะช่วยให้เพิ่มโอกาสในการเข้าถึงนะคะ เพิ่มโอกาสในการขายแล้วก็สร้าง relationship อย่างเป็นธรรมชาติให้กับแบรนด์ด้วยค่ะ ข้อที่ สาม นะคะก็คือ value for money นั่นเองค่ะ การตลาดแบบ influencer marketing นะคะเป็นอะไรที่คุ้มราคามากๆนะคะ เมื่อเทียบกับ traditional marketing อย่างการขึ้นบิลบอร์ด ลงแมกกาซีน ลงหนังสือพิมพ์ต่างๆนะคะ ซึ่งจะให้ผลตอบแทนหรือ อาร์ โอ ไอ ที่สูงกว่านะคะ เมื่อเทียบกับ traditional marketing ค่ะสำหรับใครที่กำลังมองหา influencer มาค้นหากันได้ใน Fastwork นะคะ
และพิเศษสุดๆ มดมีส่วนลด สิบเปอร์เซ็นต์สำหรับการจ้างงานบน Fastwork ครั้งแรกมาแจกด้วยนะคะ